สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์อุบลราชธานีค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งรถนี่กัน
เราใช้นั่งรถรางเนาะ นี่ไงซื้อตั๋วตรงนี้ แล้วก็นั่งรถนี่อ่ะขึ้นมาให้
รอดูรอดูอ่ะโอเคนี่
เออ
กวางเทศตัวหนึ่งครับ ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นกวางป่ากวางป่าเพศเมียครับ ในน้ำนะครับ
นี่คือสวนสิงโต
สิงโต
กรงเล็บที่ซ่อนเอาไว้ในทุ่งน้ำนะครับจะเป็นการของ ก็ด้านหลังต้นนู้นนะครับจะเป็นการเป็นการยืดตัวนะครับเกือบสามเมตรเลยครับ
มันมันคือโบกากระโดดเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้
ไปละ นอก
เอาไปถูกกินแล้ว
โอ้เขาจะโอนไฟป่าดักมันแบบห้ามันโดด
ทำอะไรให้อาหารอะไร
ให้อาหารนก
อืม
ไปบ้างดิ เดี๋ยวตัวอื่นจะไม่ให้กินเอาใช่ไหม แปลกๆ มันไม่มีใครสนใจ ตัวเดิม ตัวเดิม โอ้ ให้อาหารนกแก้วสนุกมากเลยค่ะ ที่สวนสัตว์อุบลนะคะ เราสามารถจะเลือกนั่งรถรางก็ได้ค่ะ รถกอล์ฟก็ได้ หรือว่าจะปั่นจักรยานหรือเดินเล่นเองก็ได้ค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวสวนสัตว์อุบลราชธานีนะคะ มีสัตว์ตั้งหลายอย่างเลยค่ะ มีสวนที่แสดงความสามารถสัตว์ได้ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากมาตามนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ